เซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วหรือแบตเตอรี่ที่เรารู้จักกัน เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ เซลล์นี้มีหลักการจ่ายไฟหรือประจุไฟอย่างไร วันนี้เราจะมาทำการศึกษากันครับ สวัสดีครับคุณชานรงค์
สวัสดีครับคุณสุภาวิริยะ
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวแบตเตอรี่หรือเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วที่ใช้ในรถยนต์เนี่ยมีขนาดเล็ก
ครับ
แต่ทำไมถึงจ่ายไฟฟ้าได้กับให้กับรถได้ทั้งคัน
ครับ
ครับ มันมีหลักการหรือวิธีการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปศึกษาจากการทดลองภายในวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ได้ครับ เราจะเริ่มกันยังไงดีครับ
ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์และสารเคมีที่ต้องใช้ภายในวันนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับสารเคมีก็มีสารละลายกรดซัลฟูริกเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์
ครับ
นะครับแผ่นตะกั่วนะครับส่วนอุปกรณ์ก็มีบีกเกอร์นะครับโวลต์มิเตอร์แบตเตอรี่ขนาด หก โวลต์นะครับหรือจะเอาถ่านไฟฉายมาต่อกันก็ได้นะครับสายไฟแบบคลิปปากจระเข้นะครับสุดท้ายก็เป็นหลอดไฟนะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าการทดลองนี้อาจจะมีไอของแก๊สที่เป็นอันตรายเกิดขึ้นมาด้วยก็ได้
ครับ
เราไม่ควรจะสูดดมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันก่อนที่จะทำการทดลองนะครับ
ครับ ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเทสารละลายกรดซัลฟูริกเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ลงในบีกเกอร์นะครับสำหรับสารละลายกรดซัลฟูริกที่ใส่ลงไปนะครับทำหน้าที่เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวต่อไปผมจะใส่แผ่นตะกั่วลงไปในสารละลายนะครับ
ครับ
แต่เราจะต้องทำการพับแผ่นตะกั่วก่อน
ครับ
แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปที่ บีกเกอร์ให้ค้างไว้แบบนี้
ครับ
นะครับ ส่วนอีกแผ่นก็ทำแบบเดียวกันนะครับ พับแผ่นตะกั่ว นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในสารละลาย
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีแผ่นตะกั่วสองแผ่นอยู่ในสารละลายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะกำหนดให้แผ่นตะกั่ว ด้านนี้นะครับ เป็นแผ่น A
ครับ
นะครับ ซึ่งต่อกับสายไฟสีแดงนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณสุภาวิริยะหยิบสายไฟ
อืมครับครับ ครับ
นะครับ นะครับ แผ่นด้านนี้กำหนดให้เป็นแผ่นตะกั่ว A ซึ่งต่อเข้ากับสายไฟสีแดงนะครับ
ครับ
ส่วนแผ่นตะกั่วด้านนี้กำหนดให้เป็นแผ่น B นะครับ
ครับ
ต่อเข้ากับสายไฟสีดำนะครับ
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับ โวลต์มิเตอร์
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้คุณสุภาพวิริยะลองสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ เอ๊ะแล้วสีแดงกับสีดำตรงนี้มี อ่า ค่าอะไรแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
อ๋อ เนื่องจากว่าโวลต์มิเตอร์ในที่นี้มันมีอยู่สองค่าใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณสุภาพวิริยะเนี่ยสังเกตค่าที่เป็นสีแดง
ครับ
เพราะว่าค่าที่เป็นสีแดงเนี่ยจะวัดความต่างศักย์ ซึ่งเราสนใจในการทดลองนี้
อืม อ๋ออ๋อครับ
นะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณสุภาพวิริยะช่วย ต่อเข้ากับโวลต์มิเตอร์
ได้ครับ
เลยนะครับ เดี๋ยวผมจับให้นะครับ
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ย
อืม เท่าที่สังเกตตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากโวลต์มิเตอร์เป็นชุดแบตเตอรี่หกโวลต์นะครับ
ครับ
แล้วลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม ต่อขั้วไหนเข้ากับขั้วไหนบ้างครับ
เดี๋ยวต่อ สายไฟสีแดง เข้ากับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับซึ่งก็เป็นสีแดงเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ โอเค ส่วนสายไฟสีดำก็ต่อกับ ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ
อืม
แล้วลองดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
ครับ อ๋อ
เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้มีฟองแก๊สเกิดขึ้นทั้งสองขั้วเลยนะครับ
ครับ ซึ่งฟองแก๊สที่เกิดขึ้นนี่ก็เกิดขึ้นอย่างชัดเจน
ครับ
สังเกตเห็นได้ง่ายเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนเลยครับ
ก็ให้ปฏิกิริยาดำเนินไปสักระยะนะครับ แล้วก็
ครับ
ลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับ เอ้คุณชานรงค์ครับ เหมือนฝั่ง ขั้ว A เนี่ย สีแผ่นตะกั่วจะเข้มขึ้นนะครับ
ขั้ว A ก็คือด้านนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ส่วนขั้ว B
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ตัวแผ่นตะกั่วยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ ตอนนี้ก็เกิดปฏิกิริยาไปสักพักแล้วนะครับ คุณสุภวิริยะ
ครับ
สังเกตเห็นอะไรบ้างครับ
ครับ นอกจากฟองแก๊สจะเกิดขึ้นแล้ว แผ่นตะกั่วขั้ว A ที่ต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ก็มีสีน้ำตาลมาเกาะนะครับในขณะที่แผ่นตะกั่ว B ที่ต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่มีแต่ฟองแก๊สอย่างเดียวไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แผ่นตะกั่วครับ
ครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะ <coughs> เปลี่ยนชุดการทดลองนะครับ คือเปลี่ยนจากแบตเตอรี่ หก โวลต์ กลับมาเป็นโวลต์มิเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืมครับ
นะครับ
ได้ครับ
นะครับ คือตอนนี้เราจะต่อเข้ากับโวลต์มิเตอร์นะครับก็ต่อเหมือนเดิม
ครับ อืม
แบบเมื่อกี้นะครับ
ครับ
รบกวนคุณสุภาวิริยะต่อด้านโน้นนะครับ แล้วลองสังเกตดูซิว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
อืม ครับ ครั้งนี้ชัดเจนเลยครับก็คืออ่าเข็มของโวลต์มิเตอร์เบนมาทางขั้วอ่า B เอ้ยขั้ว A ของแบตเตอรี่เอ้ยของอ่าแผ่นตะกั่วนะครับ
คือเข็มของโวลต์มิเตอร์เบนมาทางขั้ว A
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักระยะนะครับ แล้วดูว่าเข็มมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
อืมครับในกรณีของโวลต์มิเตอร์นะครับเข็มจะเบนกลับคืนเข้าสู่ศูนย์ทีละนิดทีละน้อยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ในส่วนของขั้วตะกั่วที่เมื่อก่อนเคยต่อเข้ากับขั้วบวกครับ
ครับ
ที่สีน้ำตาล
ครับ
จางลง
ครับ
นะครับแล้วก็ตะกั่วขั้ว B ที่ต่อเข้ากับที่เมื่อก่อนต่อเข้าขั้วลบ
ครับ
ครับเกิดเป็นฝ้าจางๆครับ
ครับผม ครับ ครับ เมื่อทิ้งไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนจากโวลต์มิเตอร์นะครับ
ครับ ครับ
มาต่อเข้ากับแบตเตอรี่ขนาด หก โวลต์
ครับ
นะครับ
ช่วยไหมครับ
ครับ นะครับ ต่อเข้าไปที่ขั้วเลยนะครับ ครับ โอเค
อืม
แล้วก็คุณสุภวิริยะก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับก็คือเป็นคล้ายๆกับตอนแรกเลยก็คือมีฟองแก๊สเกิดขึ้นทั้งสองขั้ว
ครับ
นะครับ
ฟองแก๊สนี่ก็เกิดขึ้นได้อย่างแบบชัดเจนเกิดขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ เมื่อทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คุณสุภวิริยะลองสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมก็คือนอกจากมีฟองแก๊สเกิดขึ้นแล้วครับก็แผ่นตะกั่ว A ก็สีเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลเข้มครับ
ครับ A ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับครับ
ครับใช่ครับ
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะถอดเอ่อออกจากแบตเตอรี่ขนาด หก โวลต์ แล้วก็ไปต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับแล้วก็ลองดูที่ว่าเออมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ อืมครับ
นะครับ งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ รบกวนหยิบหลอดไฟมาหน่อยครับ
ครับ
ต่อเลยก็ได้ครับ
ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
อืม มีแสงไฟเกิดขึ้น
ครับ
ครับ แล้วก็ดับไปแล้ว การทดลองในวันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองในวันนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ได้ครับ
นะครับ จากการทดลองเมื่อจุ่มแผ่นตะกั่วทั้งสองแผ่นลงในสารละลายกรดซัลฟูริก แล้วนำโวลต์มิเตอร์ไปต่อเข้ากับวงจร จะสังเกตเห็นว่าเข็มของโวลต์มิเตอร์ ไม่เบนนะครับ แสดงว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น เนื่องจากว่าขั้วไฟฟ้าทั้งสองเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันนะครับ
ครับ
ดังนั้นการสร้างเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วจึงต้องทำให้ผิวของตะกั่ว ที่เป็นขั้วไฟฟ้าทั้งสองเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าต่างกันนะครับ
ครับ
และเมื่อต่อวงจรเข้ากับแบตเตอรี่ ครั้งที่หนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าที่ขั้ว เอ มีแก๊สเกิดขึ้น และมีสารสีน้ำตาลดำ มาเกาะที่แผ่นตะกั่ว ส่วนขั้ว บี นะครับ ก็มีแก๊สเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่แผ่นตะกั่วเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
และเมื่อต่อวงจรเข้ากับโวลต์มิเตอร์ครั้งที่สองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเข็มของโวลต์มิเตอร์ เกิดการเบนไปนะครับ ณ จุดจุดหนึ่งแล้วก็ จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ขั้ว เอ สารสีน้ำตาลดำจะหายไป แล้วก็เกิดสารสีขาวมาเกาะแทนที่นะครับ
ครับ
ส่วนที่ขั้ว บี ก็มีสารสีขาวมาเกาะ เช่นเดียวกันนะครับ แต่สารสีน้ำตาลดำที่หายไปนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะจางลง นะครับ ส่วนสารสีขาวที่มาเกาะก็อาจจะมองเห็นยากนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า
ครับ
สารสีขาวเนี่ยอาจจะมีปริมาณน้อยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ เข็มของโวลต์มิเตอร์ที่เบนไปนะครับ ก็เกิดขึ้นเนื่องจากมีความต่างศักย์ที่ต่างกัน จึงทำให้เข็มของโวลต์มิเตอร์เบนไป
ครับ
ซึ่งก็เกิดขึ้นเนื่องจากก่อนหน้านี้เราต่อวงจรเข้ากับแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นการประจุไฟนะครับ
ครับ
และเมื่อเราต่อวงจรเข้ากับโวลต์มิเตอร์ในครั้งนี้ก็เป็นการจ่ายไฟนะครับ จึงทำให้เข็มของโวลต์มิเตอร์เกิดการเบนไป
ครับ
นะครับ และเมื่อต่อวงจรเข้ากับแบตเตอรี่ครั้งที่สองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าที่ขั้ว A สารสีขาวจะหายไป เกิดเป็นสารสีน้ำตาลดำมาแทนที่
อืม
แล้วก็มีฟองแก๊สเกิดขึ้นด้วย
ครับ
ส่วนที่ขั้ว B นะครับ สารสีขาวก็จะหายไป แล้วก็มีฟองแก๊สเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
และสุดท้ายนะครับ เมื่อต่อวงจรเข้ากับหลอดไฟ จะสังเกตเห็นว่าหลอดไฟสว่างขึ้น จากนั้นก็จะค่อยๆกรี่ลงแล้วก็ดับไปนะครับ ส่วนที่ขั้ว
ครับ
A สารสีน้ำตาลดำจะหายไป แล้วก็เกิดสารสีขาวมาเกาะแทนที่นะครับ ส่วนที่ขั้ว B ก็มีสารสีขาวมาเกาะเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็มาดูการประจุไฟครั้งแรกของเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนะครับ
ครับ
ซึ่งทำได้โดยต่อแบตเตอรี่เข้ากับแผ่นตะกั่วนะครับ อิเล็กตรอนจากแบตเตอรี่จะเคลื่อนที่มายังขั้ว B ซึ่งเป็นขั้วลบนะครับ
ครับ
ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนไอออน ซึ่งมาจากการแตกตัวของกรดซัลฟูริกนะครับ จะรับอิเล็กตรอนและแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าที่ขั้วนี้นะครับเกิดปฏิกิริยา reduction หรือเป็นขั้วแคโทดนะครับ
อืมครับ
และแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ไม่ทำปฏิกิริยากับขั้ว B นะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นตะกั่วจึงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ส่วนที่ขั้ว A ที่ต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ น้ำจะให้อิเล็กตรอนนะครับเกิดเป็นแก๊สออกซิเจนขึ้นนะครับที่ขั้วนี้นะครับ
ครับ
แสดงว่าที่ขั้ว A นี้นะครับเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือเป็นขั้วแอโนด โดยแก๊สออกซิเจนเนี่ยจะไปออกซิไดซ์แผ่นตะกั่ว A นะครับ เกิดเป็น lead four oxide นะครับ ซึ่งเป็นสารสีน้ำตาลเข้มนะครับ เคลือบที่ผิวของตะกั่วนะครับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้วแอโนดเป็นดังนี้ การทำเช่นนี้เรียกว่าการประจุไฟครั้งแรกของเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนะครับ
อืมครับดังนั้นการประจุไฟครั้งแรกเนี่ยเป็นเหมือนการที่ทำให้อ่าศักย์ไฟฟ้าของขั้วทั้งสองแตกต่างกันโดยจะเกิดเลดโฟร์ออกไซด์ส่วนอีกขั้วก็จะเป็นอ่าตะกั่วเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จากนั้นนะครับ เมื่อนำเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วที่ประจุไฟแล้วนะครับ ไปต่อเข้ากับโวลต์มิเตอร์อีกครั้ง จะพบว่าเข็มของโวลต์มิเตอร์จะเบนจากศูนย์เข้าหาขั้วที่เกิด lead four oxide นะครับ
ครับ
ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นดังนี้นะครับ การทำเช่นนี้เรียกว่าการจ่ายไฟนะครับ ซึ่งณตอนนี้ที่ขั้ว B จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ เกิดเป็น เกรดทูซัลเฟตออกมานะครับ ดังสมการ
อืมครับถ้าอย่างนั้นขั้ว B ตอนนี้ก็จะกลายเป็นขั้วแอโนดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนที่ขั้ว A นะครับ จะเกิดปฏิกิริยา reduction นะครับ เนื่องจากเกรดโฟร์ออกไซด์เปลี่ยนเป็นเกรดทูซัลเฟตนะครับ ตามสมการนะครับ
อืม ครับนั่นก็คือขั้ว A ตอนนี้ก็จะกลายเป็นขั้วแคโทด
ใช่ครับ
ครับ
แล้วณขณะจ่ายไฟนะครับ ที่ขั้ว A และขั้ว B นะครับ จะมีสารสีขาว ซึ่งไม่ละลายน้ำ และสารสีขาวนี้ก็คือ เรดทูซัลเฟตนะครับ เกิดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
และในที่สุดเมื่อขั้วไฟฟ้าทั้งสองมีเกรดทูซัลเฟตเหมือนกันนะครับ ศักย์ไฟฟ้าที่ขั้วทั้งสองจะเท่ากัน ทำให้ไม่สามารถจ่ายไฟได้อีกนะครับ
อืมครับดังนั้นการจัดไฟเนี่ยเป็นการเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วไฟฟ้าทั้งสอง ซึ่งทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าออกมาจนกระทั่งขั้วไฟฟ้าทั้งสองมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันดังนั้นก็จะไม่สามารถจ่ายไฟได้อีกถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องกันนะครับ และเมื่อนำไปประจุไฟอีกครั้งนะครับ จะเกิดปฏิกิริยาดังสมการนี้นะครับ
ครับแต่จากการสังเกตนะครับปฏิกิริยาจะไม่เหมือนกับการประจุไฟฟ้าครั้งแรกถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ การประจุไฟครั้งนี้จะเกิดปฏิกิริยาในทิศทางตรงข้ามกับการจ่ายไฟนะครับ และไม่เหมือนกับการประจุไฟครั้งแรกนะครับ
นั่นแสดงว่าเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วเนี่ยครับเมื่อจ่ายไฟหมดแล้วเนี่ยสามารถนำกลับมาประจุไฟใช้ได้ใหม่เรื่อยๆเลยหรือเปล่าครับ
ครับ สามารถประจุไฟเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ แต่ก็มีอายุการใช้งานระยะเวลาหนึ่ง เนื่องจากเกรดทูซัลเฟตที่เกิดขึ้น เกิดจากปฏิกิริยาการจ่ายไฟจะหลุดออกจากแผ่นตะกั่ว ซึ่งตกอยู่ที่ก้นภาชนะนะครับ ทำให้แผ่นตะกั่วสึกกร่อนลงไปเรื่อยๆ และเสื่อมสภาพจึงไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับว่าทำไมแบตเตอรี่จึงมีอายุการใช้งานดังนั้นเมื่อใช้งานไปได้ระยะหนึ่งแล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยนลูกใหม่
ใช่แล้วครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วที่นำความรู้เรื่องปฏิกิริยารีดอกซ์มาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
อ๋อครับในวันนี้ต้องขอบคุณคุณชานรงค์มากครับที่มาให้ความรู้เรื่องเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วครับ
ครับ ด้วยความยินดีครับ
ครับ